สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรงถนนบ้านกอกนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ ตลาด นัด ที่อยู่ ตรงข้ามขอนแก่นแหอวนที่ถนนเหล่านาดีแต่ว่าเราไม่ได้ออกไปถนนมิตรภาพนะ เราจะ ไปทางลัด ไม่ต้องออกไปถนนมิตรภาพอันนี้เป็นซอยบ้านกอกซอย8ตรง ซอย8กับซอย10เนี่ยสามารถทะลุไป ตลาดต้นตาลได้อันนี้ซอย10ไปตลาดต้นตาลได้ ซอย8ก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ยแต่ซอย10เนี่ย ไปจะตรงกว่า เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น สถานศึกษานะแต่ว่าเป็นของเอกชนแต่ว่าก็จะมี หอพักค่อนข้างเยอะแยะ พวกร้าน ขายซ่อมมือถือ เนี่ยมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ ก็จะมีหอพักมีร้าน ขายเอกสาร <laughs> รับเข้าเล่มปริ้นงานสแกนงานอะไรประมาณนี้ หอพักร้านอาหารตามสั่งนี่ก็เยอะแยะ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูง พาดผ่านถนนบ้านกอกอยู่เห็นไหมฮะ สังเกตซ้ายมือ นะครับ ลอดใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้นะฮะเห็นไหม ก็เลี้ยวซ้ายเลย <laughs> จะยกล้อซะทีเดียว มาถึงตรงนี้ ก็ หักซ้ายนิดหนึ่งนะ ตรงเซ็นทรัลเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรร ครับ หักซ้าย สักแป๊บนึงก็หักขวาเลย นี่ก็ยาวเลยทีนี้ ไปตามถนนนะฮะ ไม่ยากนะฮะไม่ยาก รถไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ไม่ต้องออกถนนใหญ่ มันเป็น local รถนะคือรถยนต์ก็วิ่งได้นะ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งได้ รถนั่งรถตู้เนี่ยได้แต่ว่ารถใหญ่เนี่ยอาจจะลำบาก เอาง่ายว่ารถที่ส่วนบุคคลง่ายๆเนี่ยแหละที่ใช้กันเนี่ยได้ มันเหมือนกับเป็นทาง ชาวบ้านใช้งานกันโดยที่ไม่ต้องออกไปถนนใหญ่เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่โอ้โหคล่องตัวที่สุดเลยผมว่าคล่องตัวกว่ารถยนต์อีก <laughs> ว่ามันหาที่จอดง่ายอะ มันจะถนนบ้านกอกก็จะไปถนน ทะลุถนนเหล่านาดี ก็ระยะทาง จากบ้านกอกมาเหล่านาดีนี่ก็ประมาณสักกิโลเมตร เศษๆอ้อมไปอย่างนี้นะ เจอกำแพงก็ เลาะตามกำแพง หรือว่ามันเป็นแบบทางชาวบ้านนะ นั่นนะฮะ ตรงไปอีกประมาณไม่เกิน เท่าไหร่หรอ ไม่เกิน500 เมตรเนี่ยก็ถึงถนนเหล่านาดีแล้วเจอตลาดนัด TS Home แล้ว คือที่สังเกตให้สังเกตแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะเพราะว่า ตลาดนัดแห่งนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ <laughs> การไฟฟ้าฝ่ายผลิต สายส่งแรงสูงเขา หมู่บ้าน TS Home TS Home เหล่านาดี3นะ ฮะ ก็ถึงถนนเหล่านาดีแล้ว ก็ ซ้ายก็เป็นตลาดนัดนะฮะท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าก็ถนนเหล่านาดีเลี้ยวซ้ายก็ไปถนนมิตรภาพนะ เส้นที่เรามาตอนมานะ นี่นะฮะถนนเหล่านาดีแล้ว ฝั่งข้างๆก็เป็นขอนแก่นแหอวน แต่เราจะไปยูเทิร์นนะไปยูเทิร์น นะ เห็นไหมด้านซ้ายมือเป็นตลาดนัดนะแต่เราไม่ได้เข้าตลาดนัด <laughs> ให้เห็นว่ามันมาทะลุตลาดนัดได้ ไปยูเทิร์นนะข้างหน้าเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ ด้านซ้ายก็เป็นตลาดนัด นะ ก็ อันตรายนะรถมัน มา เอาละ โอเค เห็นไหมขอนแก่นแหอวนทางซ้ายนี่ก็ตลาดนัด พีเอสโฮม <laughs> ไม่รู้ชื่อตลาดนัดอะไรอ่ะ แล้วนี่ก็เป็น เดี๋ยวจอดซื้อของก่อน โอ้ มันไม่เปิดโอเค